โอ้ยแม่ยัง ต้องเอายางมาเลยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาหาซองกระเพก่อน เดี๋ยวนะคะ มันลงอยู่ระบบ
ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุขคนเด้อพี่น้องมื้อนี้พบพ่อกับช่องช่างลี่ช่วงบรรยากาศยามแลงเด้อพี่น้องเด้อทางนี้ช่างลี่ก็สิ อ่าลงไปไหลปลาซิวอยู่ทางอ่าน้องอันทะเลเนาะพี่น้อง
ไก่เกลือไก่เกลือไก่เกลือไก่
นี่ก็เข้าสู่ช่วงบรรยากาศยามค่ำพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บ่เฮ็ดหยังหลายพี่น้อง อ่าพาอันภรรยาอันเผาถ่านหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ย ก็ เป็นมื้ออื่นเนาะมื้อพี่น้องมื้อนี้ก็อากาศแดดพี่น้องเอ้ย ตอนแรกทางเรียกว่าสิขุดคุ้มเสาไว้แต่ว่า แดดร้อนแห้งพี่น้อง
เกลือไก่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 
บรรยากาศยามแลงเด้อพี่น้องเด้อ
ไปเกลือไก่ไป ไปเกลือไก่ไปเอาบักโม่แป้งเกลือ
นี่กับป้าเขาไปขำเลยเด้อพี่น้อง งานสิบทันไหลปลาซิวพี่น้องเลย หาอาอึ่งนำทางเนาะพี่น้อง เดี๋ยวแย่งได้อเดี๋ยวแย่งได้เจ้า <laughs> ขี่รถจักรไปบ่
ว่ายังไป
ย่างไปกันเนาะ เดี๋ยวพี่น้อง
น้องเก่าแล้ว
อืมน้องเก่าแล้วพี่น้อง
มืดน้องแล้ว มีทางหาแล้ว เปลี่ยนอาหาร
หมไปเอฟโอเคเด้อพี่น้องวันนี้ก็มาฮอดมาถึงบอน ทำเลบอนที่ไหลปลาเด้อพี่น้องอันนี้ก็เคยไหลเนาะพี่น้อง มาก่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้มาอีกรอบสองพี่น้องว่าที่ได้หรือบ่ก็ติดตามไปเบิ่งอ่าติดตามช่วงหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็เห็นปลาบ่อนเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็กำลังอัน กลางแง่งพี่น้อง โอเคพี่น้อง
แกงใส่ขี้เหล็ก
มาเลยเอา เอาเลยเอาเอาก็ลงเลย
เอาเก็บไม่หอยเก็บไม่หอยเก็บมาเมื่อเอาใส่ขี้เหล็ก
สู้ๆเอาแม่หอยนี่
เออเอาไว้ใส่กระแทบ ถึงรถน้องเจ้า
เอาไว้ใช้นะ มึงเอาไว้ใช้หอย ไปนี่ไปนี่ ระบบใส่กระตู
เฮ้ยใครใคร ใครกลัวปลา
ตีกันอยู่ในน่ะ หยอกกันหยอกกันอยู่ในนั้น หยอกกันอยู่ในนั้น ไปเลย
นี่พี่น้อง
โอ้หลายเติบเลย ไปแก๊ก
ดิ้นน้องแดงน้องแดง
แต่เวลารอบนี้เนาะ
เออ
คือรอบก่อนเนาะ
ไม่ที่น้อยลงน้อยลง เริ่มน้อยลงน้อยลง
หน่อยลงหน่อยลงเรื่อยๆพี่น้องเลย
ปีกใหม่
สวัสดีพี่น้อง นี่ก็ได้พ่อก้อยบาทหนึ่งพี่น้องเลย มีแค่นี้เลยติ
แห้งต้องแห้งไร
อ้าวตัวพี่น้องปลาซิวยังหลายเลยพี่น้องเลย อย่างเงี้ยพี่น้อง
เคยเห็นเห็นเอาได้สดนะ
อาบน้ำใหม่
ก็ได้ลายอยู่พี่น้อง
ได้ใช้เอาดิ
เอาได้ก้อยบานหนึ่งพี่น้องเลย อืม สู่บรรยากาศน้ำแรงจังหน่อยนะพี่น้อง มีไข่มดแดงงามไปแง่มาแล้วพี่น้อง
<laughs> เนี่ยจะชามน้ำ
อ่าตัวพี่น้อง ปลาซิวที่ไหลมาเมื่อนี้พี่น้องเลย ที่พ่อสิก้อยหรือบ่อะไรเนาะ ใส่ยังไงอ่ะนี่
ใส่ใส่อมเล็กใส่คืออมอมขี้เล็ก
ที่ใส่อ่อมขี้เล็กบ่ แล้วก็ก้อยน้ำบ่เลยได้ใส่อ่อมขี้เล็กก็พอบ่
อันนี้นะบ่อแล้วเอาไว้ให้แม่นี่นะ
พักอันนั้นเนาะอืม
เออผักนอกผักอันผักส้มดังคม
ส่วนบางคมพักนอกพี่น้องเลย อืม
โอ้ยกินแกงขี้เหล็ก
เอา
อืม
คนเลยคั่วเอาคั่วเอา
เออ
ให้ขวด คั่วเอา
ลูกกันเนาะเนาะ เอาโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สังลีกับสิเดล่าพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้เด้อขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมทางช่องสังลีพาทำเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องพบกันคลิปใหม่เนาะบ๊ายบาย อืม เอาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนนี้สิแกงขี้เหล็กพี่น้อง
อืมออมขี้เหล็ก
ใส่ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย แซ่บๆยำขำพี่น้อง
เฮ้ยบงเวนบกเราบ่เหมาะแล้วบงนี้
ลวกเลย